สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดแปดมาตรา วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีบทกลอนนะคะให้นักเรียนอ่านไปด้วยกันนะคะ นัก นักเรียนมาอ่านบทร้อยกลองกันนะคะ อานุภาพเสียงปี่ของพระอภัยมณีนะคะ แล้วก็สังเกตคำที่เป็นสีม่วงนะคะ อานุภาพเสียงปี่ของพระอภัยมณี วิเวกหวีดกรีดเสียงสำเนียงสนั่น คนขยันยืนขึงตะลึงหลง ให้หวิววาบซาบซวงต่างง่วงงง ลืมณรงค์รบสู้ เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นถวิลหวัง ว่าจากเรือนเหมือนนกมาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแลชะแง้คอยนะคะ บทร้อยกลองนี้นะคะก็มาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะของสุนทรภู่นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำที่มี ตัวสีม่วงนะคะ สังเกตตัวสะกดนะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ คำว่ากรีดคำว่าหวิวคำว่าลืมคำว่ารบคำว่าครวญ วังเวงนกคอย คำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดต่างกันนักเรียนสังเกตนะคะ ตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะคำที่ มีตัวสีม่วงเหล่านี้นะคะจะมีตัวสะกดที่ต่างกันนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะ ตัวสะกดนะคะคืออะไรทีนี้เรามาทำความรู้จัก นะคะกับตัวสะกดกันนะคะตัวสะกดก็คือพยัญชนะนะคะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ และออกเสียงรวมกับสระมีแปดมาตรานะคะได้แก่มาตรากง กม เกยเกว เป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะนะคะเป็นตัวสะกดตัวเดียวและ ก็จะมีมาตรากก กด กล กบ เป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดหลายตัวนะคะ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดจัดอยู่ในมาตรากอกาที่เราเรียนมาแล้วนะคะมาตรากอกาคือ คำที่ไม่มีตัวสะกดทีนี้เราไปดูนะคะมาตราที่มีตัวสะกด ตัวเดียวกันเลยนะคะ คำในมาตราสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ มาดูมาตรากงก่อนนะคะ มาตรากงก็คือคำที่มี อะไรคะเป็นตัวสะกดอ่าก็คือมีงอนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะอ่าเช่นคำว่าห่วงยางนะคะ กางเกง โขลงช้าง นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าห่วงก็จะมีตัวงองูนะคะ อยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกดคำว่ายางก็จะมี ตัวงออยู่ข้างหลังกางเกงนะคะก็จะคำว่ากางก็จะมีงองูข้างหลังคำว่าเกงก็มีงองูอยู่ข้างหลังนะคะ และคำว่าโขลงก็มีงองูอยู่ข้างหลังช้างก็มีงองูอยู่ข้างหลังนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ มาตรากงนะคะ อาจจะ มีตั้งแต่ ตัวสะกดที่เป็น ที่มีพยางค์เดียวนะคะ หรือว่าสองพยางค์ก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูมาตราตัวต่อไปนะคะ มาตราต่อไปนะคะคือมาตรากลมนะคะ มาตรากลมก็คือ คำที่มีตัวมอนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าอะไรกันไปดูนะคะคำว่าสามเหลี่ยมนะคะ คำว่าสามก็คือมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าเหลี่ยม ก็จะมีตัวมอม้าอยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกดต่อไปหนามแหลมนะคะ คำว่าหนามก็จะมีมอม้านะคะ สะกดอยู่ข้างหลังคำว่าแหลม ก็จะมีมอม้านะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลัง อ่าต่อไปก้ามกรามนะคะคำว่าก้ามก็คือมีตัว มอม้าสะกดอยู่ข้างหลังคำว่ากรามนะคะ ก็มีตัวมอม้าสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวสะกดนะคะ จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ ต้นหรือว่า อยู่หลังสระนะคะ ถ้าอยู่ข้างหน้าเราจะเรียกว่าเป็นพยัญชนะต้น ไม่ใช่ตัวสะกด นักเรียนอย่าจำสับสนกันนะคะ ระหว่างตัวสะกดกับพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปไปดูมาตราตัวต่อไปนะ เรามาดูคำในมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดเดียวต่อกันเลยนะคะ มาตราต่อไปคือมาตราเกยนะคะ มาตราเกยก็คือคำที่มีอะไรคะเป็นตัวสะกด คำที่มีตัวยอยักษ์นะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ เช่นคำว่า ตุยดุยนะคะ ชายคา มวยไทยนะคะ ต่อไปเรามาดูมาตราตัวสะกดต่อไปนะคะ ก็คือมาตราเกิลนะคะ มาตราเกิลก็คือคำที่มีตัว วอนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ วอแหวนสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ เช่นคำว่าเขียวขจีนะคะ คดเคี้ยว พระจันทร์เสี้ยวนะคะ คำเหล่านี้นะคะก็คือ คำที่มีตัวสะกดนะคะ เพียงตัวสะกดเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวในคาบต่อไปเราก็มาดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะมาดูมาตราตัวสะกด อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ